มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมอบหมายให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นำโดยนางศิริพร กระจ่างหล้า รักษาการผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ หัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์พร้อมคณะทำงาน จัดตั้งตู้ปันสุขเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ณ บริเวณหน้ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ประสบภัยปัญหาต่างๆ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยตู้ปันสุขบรรจุทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิ ข้าวสาร น้ำตาล น้ำพริก อาหารพร้อมทาน ผักกาดดอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยารักษาโรค ยากันยุง เป็นต้น รวมงบประมาณทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพันสี่สิบเจ็ด บาท พร้อมทั้งจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิและบริการเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ แก่ผู้มารับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง